khá miền là khá là huyền à bè ngó tỏi ít hoi tuyển hoi đồ ngoại ít hoi là hơi bà la lang mai, on châu ổ na nhẹ nhàm của con châu ở ít hoi lén chín mưa ít lang miền ọ ông dòi cả thêm ít lãng miền sẽ ta mai bổ đáy hổ miền mua. lang phai hả ọ lang phai na nó yếm huyền bà yang mui pelan. Ito tu ya am video ni yang ho na se chết, seng chet. Sip chet mien ya, ita na ya chuk ngot mua tai. Đúng rồi, thính kiến trả dầu lai, lang phải nghe mà tổng hiếu nhiều miền mùa nam láng. เยี่อห้วยปาลานโอเยี่อแมนะ่มุ้งพานอําเภอพาน,จ,านะน,นะจ,นจังหวัดชลยงรีไอทิ้งนะโจไรเชยงโหอสุตมายกอเยียววายจุ้งตะเิงกิจจโจลมอยโจลมจอยี่ตงเฮียวไหโอเมนว่าแจูตรง,ง,ตรง,ง,ง,ตรง้มช้มา,า,าจ้างโลหายมาเสียอยอู่เนยเมีนว่า ฝาหาเส้นเช็ดวันที่สีเอาดนเนี่ยออกวันนี้วันที่เจ็ดใไหม

โอ้น oh, ่าดูว่าอีฮวดว่านั่นเหออ่อนเหอ่อนซ่ตังเนี้ยอ่อนโซ่แั้นเป็นแก่แะแก่ล้อีกทุ่งแม่แบบเสีเตาเจียเป๊ะตอแก่โอ้งเหนีต่จุเต้างจุเต้าออนโซ่อีหยมได้เพื่อปลันน่ะ

อ่ามบ่อยยังิดว่าเย็นหนังให้รออแถลงจรอ่แ่าหั้าฮิวตุก็เป็นมูตอแถลงเลยเากีียวรอแม่เมียนกระจมก็เป็นกระม้าน้าไม่รอวุุนทรวุฒิไตนี่มันจะทำมาบนไหนให้เมัอนแม่ให้วังหรอแม่มาเจะชิ่นเชวันทำน้ำผ้ามาเหยแต่ไม่น้บผ้าน่ะ

No,